สวัสดีครับผม อยู่กับช่องควาญต้าร์ลายกระชัยนะครับ วันนี้กลับมาที่บ้านนะครับผม มาทำธุระที่บ้านนะครับ มาทำธุระที่บ้านแล้ว ทีนี้ คือยายบอกว่า จะขายวัวนะครับ จะขายวัวที่บ้านเพราะว่าตาก็แก่แล้วนะครับ ยายก็แก่แล้ว ก็เลยอยากจะขายวัวออกนะครับ แม่ลูกนะครับ แบ่ง นะครับ ให้แม่แม่ FC ท่านใดนะครับ อยากได้ เอาไปเลี้ยงนะครับ ก็ดูนะครับ กินหญ้าดีมากเลยนะครับ กินหญ้าดีมากนะครับ เป็นวัวแม่ลูกนะครับ แม่ลูก คือสองตัวนี้นะครับ นี่แม่นี่ลูกนะครับ จะขาย สองตัวนะครับสองตัว ราคาก็ติดต่อที่หลังไมค์ได้นะครับ add ไลน์หรือ โทรมาที่เบอร์ควาญต้าได้นะครับ เบอร์ 061138 นะครับ 5347 นะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ควาญต้าได้เลยนะครับ อันนี้วัว ลูกเนี่ยเป็นตัวแม่เลยนั่นวะตัวผู้นะครับ ตัวเป็นตัวผู้ นะครับนี่ อายุจักปีแม่ ลูกอายุ10 เดือนนะครับ10 เดือน7 เดือนอ๋อ7 เดือนนะครับนี่ จะขายออกเนื่องจาก ที่บ้าน มีแต่คนแก่อยู่นะครับจะไม่ค่อยสะดวก แม่แม่ท่านใดอยากแบ่งก็เลยมาแบ่งขายนะครับ แบ่งขาย7 เดือนนะครับ ก็ใหญ่นะครับ อยู่ในหลักนะครับ เราจะพาไปดู ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นะครับ นี่นะครับ คือที่ผอมเนี่ยก็คือเพราะว่า ลูกเขากินนมอยู่นะครับ ยังไม่ได้แยกออก ก็เลยจะผอมอยู่นะครับ แต่ว่าทับไป ยังไม่ทับนะครับ ยังไม่ผสมพันธุ์นะครับ ยังไม่ผสมพันธุ์ ก็ยัง อันนี้อยู่นะครับ แม่แม่ FC ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สนใจก็ ทักหรือโทรมาที่เบอร์ของควาญต้าได้เลยนะครับ เบอร์ของควาญต้าได้เลย นะครับ เพราะว่าอยากขายออกนะครับ เพราะว่ายายนะครับ ยายก็แก่แล้วนะครับแก่แล้ว ก็เลย อยากจะขายออกนะครับอยากจะขายออก ก็ขายออกไปเยอะแล้วนะขายออกไปเยอะแล้ว ขายไปยักตัวแล้วแม่ ขายออกไป3 ตัวนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วก็ขายแบ่งออกไปเยอะแล้วนะครับ แบ่งให้นาแบ่งอะไรไปก็ร่วมๆประมาณเกือบ10 ตัวได้นะครับ เกือบ10 ตัวได้ ก็เลยวันนี้มาแบ่งนะครับ อยากจะแบ่งให้แม่แม่ FC นะครับ ท่านใดอยากได้ สนใจติดต่อที่เบอร์ 061 138 นะครับ 5347 นะครับ นี่นะครับก็ เอาออกมาดูข้างนอกนะครับ ดูข้างนอก ดูสวดทรง ดูรูปลักษณ์ของวัวนะครับ ดูรูปลักษณ์ของวัว
นวลบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังกินหญ้าไป
นะครับ ลึงก็สวยนะครับนี่ก็ไม่ถึงกับว่าผอมนะครับ เพราะว่าเป็นวัวไม่ลูกอ่อนนะครับ เป็นวัวไม่ลูกอ่อน แล้วก็ ลูกเขากินนมนะครับ กินนมก็เลยอยากจะผอมนิดนึง นะ นี่นะครับ ก็ ลึงสวย นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มาดูข้างหลัง โบ๊ทนะครับ ติดโบ๊ทด้วยนะครับ ติดโบ๊ท นะครับ ติดโบ๊ทน้ำนะครับ กะ สนใจนะครับกะติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0611385347 นะครับ เป็นงัว นะงัวแม่ลูกนะครับ แม่ลูก ลูกเป็นงัวผูกนะครับงัวผูก นะครับกินหญ้าดีนะครับ กินหญ้าดีนะครับ เพราะว่า จะขายออก เพราะว่า อยู่บ้านบ่มีคนเบิ่งนะครับบ่มีคนเบิ่ง จะขายออกนะครับ เพราะอยู่บ้านจะมีแต่ผู้เฒ่าอยู่นะครับ ตากับยายก็บ่ค่อยสบายนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาให้ดูนะครับ มาให้ดู รูปทรง ข้างนอกนะครับ เมื่อกี้อยู่ในคอก อาจจะดูไม่รู้ว่ายังไงนะครับ นี่ก็มาดู หรือท่านใดสนใจนะครับ อยากมาดูตัวก็มาดูได้นะครับ ที่สารคามนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ แต่เวลาทับแล้วเนี่ย ให้ลูกออกมาคือลูกสวยทุกตัวนะ ลูกสวยทุกตัว นะครับ ทุกตัวเลย นะดูได้นะครับ นี่คือลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องควาญต้าร์พลายเอกชัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปด้วยภาพนี้นะครับผมสวัสดีครับ